ครับจุดเปิดใจก็คือในเรื่องของสินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อตัวเราเองทานให้แม่นะครับให้คนที่รับทานสุขภาพดีขึ้นเราก็เริ่มต้นง่ายๆครับเริ่มใช้สินค้าก่อนแล้วก็มาศึกษาแผนตลาดทีหลังครับมีครอบครัวผมครับพาลูกชายสองคนไปเที่ยวนะพาภรรยาคุณสมองไปเที่ยวนะครับนะบุคคลที่เห็นในภาพนี้คือคุณสุใจบอยมุกนะครับอดีตขายลูกชิ้นในชลบุรีปัจจุบันนี้ประสบความสำเร็จได้มีโอกาสไปสัมมนาต่างประเทศด้วยกันกับผมนะครับ มาไปกันเป็นทีมครับนะท่านกดีกามณีธารัตนะนะครับก็พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะเห็นไหมครับสนุกสนานฟรีนะครับนะแล้วก็ทีมงานของเราหลายท่านนะครับมีโอกาสได้ไปสัมมนาต่างประเทศจากที่ไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าจะมีโอกาสไปขึ้นเครื่องบินนะฮะหลายท่านอาจจะไปเที่ยวโดยใช้เงินตัวเองได้ครับนะถ้าเกิดหลายคนไปไม่ได้แต่วันนี้ Paulena Network ให้โอกาสกับเราทุกคนครับก็อยากได้เที่ยวได้รถนะครับนะได้บ้านต่างๆมากมายนะครับกับนักธุรกิจ Paulena Network นะ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมมาทำธุรกิจ Paulena Network ก็คือเรื่องราวของทำเสร็จแล้วก็คือเสร็จแล้วเสร็จเลยนะครับก็คือมีมรดกให้ลูกหลานเราด้วยนะที่หลายๆท่านนะได้เคยได้ยินก็คือลำบากชั่วคราวสบายชั่วโคตรนะครับเนี่ยตำนานที่มีลมหายใจนี่คือจริงๆครับที่เห็นในภาพนี้คือน้องเพียนันท์วิจิตรสูงเนินสืบทอดมรดกจากคุณยายนะตอนที่ ตัวน้องเองเนี่ยนะครับอยู่ม หก นะครับแล้วก็รับมรดกจากคุณยายนะครับโดย เป็นบุตรสาวนะครับของท่านเคดีนารัชชัยวิจิตรสูงเนินนะครับท่านเคดีเอวิจิตรสูงเนินนะครับนี่แหละครับสองท่านนี้คือ ผู้สร้างตำนานที่มีลมหายใจณปัจจุบันนี้นะครับสาขาสุโขทัยนะครับที่สร้างขึ้นมาเกิดด้วยน้ำพักน้ำแรงของสองท่านนี้นะครับนะเป็นตัวอย่างของความสำเร็จโดยแท้จริงนะครับเราเปิดใจให้กว้างครับวันนี้ ขอให้เราศึกษาอย่างจริงจังนะสิ่งที่ได้มากกว่าสิ่งที่เห็นที่เยอะแยะมากมายนะครับนะนี่คือรายได้ของน้องยูนันวิจิตรสูงเนินนะครับนะมากกว่านะครับ แสนบาทต่อหนึ่งเดือนเลยทีเดียวนะครับนะวันนี้ขอให้ท่านเปิดใจให้กว้างครับนะเราจะเจอสิ่งดีๆให้กับชีวิตนะเหมือนบริษัทคุณหน้าเน็ตเวิร์กสโลแกนของเราโอกาสดีๆที่ทำได้เลยวันนี้เราเปิดใจครับนะวันนี้เราอยากให้รางวัลอะไรกับครอบครัวกับชีวิตเรา Paulena Network นะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับนะเป็นเรือ ชีวิตเราอีกลำหนึ่งได้ไหมนะครับจะทำให้เราไปถึงความฝันได้ไหมจากที่แผนตลาดที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับนะมันเป็น โอกาสของทุกคนจริงๆนะผมอยากให้ทุกท่านนะลองศึกษานะครับว่า โสมเกาหลีจับหรือว่า Paulena Network นะครับ ให้อะไรกับเราได้บ้างวันนี้ผม สำเริงทองพาวยินดีนะครับนะที่ ต้อนรับนะทุกท่านเข้าสู่บริษัท Paulena Network นะครับเราพบกันที่ความสำเร็จครับขอทุกท่านโชคดีนะครับแล้ว